สวัสดีจ้ะ มื้อนี้สิเฮ็ดไส้กรอกหมู มาเบิ่งว่ามีอิหยังแหน่เครื่องปรุง หมูบด ข้าวสวย ข้าวเย็นหุงไว้อะให้มันเย็นเย็นบ่เอาข้าวร้อน รสดี ชูรส เกลือ หนังหมูต้มสุกแล้วซอย กระเทียมบด พริกไทย น้ำ น้ำปลา ซอสฝาเขียว ซอสปรุงรส แค่นี้ มาเบิ่งกัน ใส่ข้าวสวย ข้าวเย็นนั่นแหละ โอ้ใส่ข้าวสวย กระเทียมบด เกลือ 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 ขยำร่วมกันกัน เสร็จแล้วใส่ชูรส รสดี พริกไทย ชอบขนาดไหนก็ใส่ไปโลด อันนี้ทำสามกิโลมันก็จะเยอะหน่อย น้ำปลา ซอสฝาเขียวปรุงรส ซีอิ๊วขาว หนังหมูจ้ะ ขยำทุกอย่าง ให้เข้ากัน ลองเอาใส่จานน้อยๆลองหยิบไป ใส่ ไมโครเวฟ สักหนึ่งนาทีสอง แล้วก็ชิมดูที่ว่ารสชาติมันเป็นยังไงถ้ามันรสชาติโอเคก็ ปล่อยมันไว้สักพักหนึ่ง ค่อยไป ยัดเนาะ เนี่ยแหละจะประมาณนี้ไส้กรอกหมู ง่ายๆ ไม่มีอะไรยากใครชอบใส่แบบไหนก็ใส่ ใครชอบน้ำตาลชอบอะไรก็ใส่ไปอันนี้ทำรสนี่ เราอยากใส่อะไรเราก็ใส่ไป เรียบร้อย เราจะยัด ยัดแบบนี้ไปเรื่อยๆ อันนี้ใช้เครื่อง ยัดเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวสักครู่จะมามัดกันเด้อ เรียบร้อย เราจะมามัดไส้กรอกกันด้วยจ้ะ ไล่ลมก่อน ไล่ลมก่อน เนาะ แล้วแต่คนมัดแบบไหนเนาะ อันนี้ก็มัดบ่งามคือกัน มัดแบบไหนก็มัดไป ค่อยตัดเชือกทีหลัง นี่ไส้กรอก มัดอย่างนี้ไปเรื่อยๆ มัดเสร็จเราก็ไปตาก อยู่ในห้อง อยู่ในตู้ตากของ มัดอย่างนี้เลย มัดไปเรื่อยๆไป โอเค หน้าตาเป็นนี้แบบนี้ ประมาณนี้ มัดเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวจะเอาไปตาก ไส้กรอกหมู เดี๋ยวไปตาก ตากไว้ก่อนในตู้ สักคืนหนึ่ง พรุ่งนี้มาดูกัน ตากไว้ทั้งคืน ก็จะแห้งอยู่ประมาณนี้ แล้วก็อีกครึ่งวันก็ประมาณเท่าไหร่ล่ะ สิบสี่ สิบห้าชั่วโมงเนี่ย มันก็จะอยู่ได้นานหน่อย เพราะว่าอยู่กับนี่มันทำเลยนี่มันเอาไปนั่นมันเป็นน้ำน้ำไง ไม่ชอบ เอาตากให้มันออกเปรี้ยวออกอะไรหน่อยเนี่ย ก็จะแห้งหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ดูดี เหมือนกันไส้กรอกหมูไส้กรอกวุ้นเส้นก็ทำเหมือนกันตากไว้อย่างนี้แหละ โอเค ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ